พี่ครับ ซาลาเปาขายยังไงอะครับ
ลูกละ30ถ้าไส้ผักลูกละ15 บาท
โอ้
ไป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 อย่ามายืนเกะกะหน้าร้านไม่ซื้อก็ไป เสียเลิกเสียยาม
พี่ครับ
อ่ะค่ะ
ซาลาเปาหมูสองลูกครับ
อ๋อได้ค่ะ
เออลูกนี้มันแหว่งครับขอเปลี่ยนได้ไหมครับ
อ๋อได้ค่ะ นี่ค่ะ อ๋อขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะเฮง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 
พี่ครับซาลาเปาที่แหว่งๆนี่ขายผมถูกได้ไหมครับ
หิวใช่ไหมเราอะ เอาไปลูกละ10 บาทแล้วกันเอาไหม
ครับเอาครับ ขอบคุณครับ วันนี้มีซาลาเปาแหว่งไหมครับ
มี2 ลูกเลยวันนี้ให้2 ลูก10 บาท
ครับขอบคุณครับ
โอ้พี่กิ๊ฟครับขยันจังเลยนะครับเนี่ยเปิดทุกวันไม่มีวันหยุดเลยอะ
ไม่ต้องพูดไม่ต้องพูดน้องโฟนน้องโฟนมาเมื่อไหร่ก็ได้กินเมื่อนั้นแหละ แม่กิ๊ฟเปิดทุกวัน
ครับ
อ้าวแล้วน้องโฟนไม่รับไปสัก2 ลูกเหรอวันนี้
กินข้าวมาแล้วครับ
อ่ะ
พี่ครับ ทำไมช่วงนี้ซาลาเปามันแหว่งเยอะจังเลย
ที่นึ่งมันเสีย
พี่ครับซาลาเปาดีๆทำไมต้องไปตัดให้มันแหว่งด้วยล่ะครับ
ไม่ต้องพูด
ไม่พูดก็ได้ครับ
พี่ครับ
ไม่ต้องพูดไม่ต้องพูดเอาไปเลย
ขอบคุณครับ
พี่ครับไหนว่าที่นึ่งมันเสียไงครับ
ไม่ต้องพูด
ครับผมไม่พูดแล้วครับ
抬头仰望越向上越有光。